วันนี้ไม่มีเขาแต่คงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจ
ครับแม่
มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน
ครับก่อนครับ
กับกับก็มีนะ
อ่าวันนี้ขับเครื่องบินครับ ปีปิ๊บแต่แต่ด้วยพี่ซื้อได้เครื่องบินใหม่ใช่ไหม ใช่ไหม
ไปไปไป นะ นะนะนะ
นาทีสี่นาที
ให้ไปทางนู้นให้ไปที่ย่า
ไป เออ ขับไปที่ย่า
อันนี้ร้านอาหารเขา มาทางนี้
กับ
ขับไปหาย่าเลย
กับกับ
มาทางนี้
ไปหาย่า ไปหาย่าก่อน
นั่นนั่น
ไปหาย่าเลย
นั่นนั่น
ขับไปหา
ก็นี่
ไปขับไปเร็ว ขับไป ขับไปเลยขับไป ขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย ขับไปเลยถ่ายข้างหน้าหน่อยไหมถ่ายข้างหน้าหน่อย ขับไปมา ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขับไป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 
จะล่วงไหมเนี่ย
ไปล่วงไปล่วง
ข้างล่างอ่ะ โอ้ no โอ้
ล่วงเลยป่ะ
no อ่ะ
เอาหันไปดีกว่า ไปลงเลย ไปเร็ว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  ขับเครื่องบินไปหาย่าเลย ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว
ไปให้ซื้อขับไป ซื้อขับไปจ้าเอ๋ดิ
ตามซื้อขับไปหาย่า ไปจ้าอีย่าเลยชนย่าเลย ไปเร็วไปเร็ว
ขับเครื่องบินไหนลองบีบแตรเครื่องบินให้ดูหน่อย
ฉัน
ชนเฮ้ยชนย่าเลย
กับรถไปเลยกับรถไป ขึ้นบินไป ขึ้นบินไปแล้ว
ไปไหน
บินไปแล้ว
ขับเครื่องบินเหรอ
ไปทำงาน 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 ไปทำงาน
ทางนี้ทางนี้ไปพี่ตือขับทางนี้ขับไปทางนี้นี่ขับไปทางนี้เออ
งำงำ งำ อี อีอี มุนคุณไป โอ้คุณอยู่ไหนเลย
สบายไหม สบายไหม
กับยืนนี่ไปแค่ ไปกำนันไปกำนัน ไปกำนัน ไปกำนันไปกำนัน ไปกำนัน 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 ไปกำนัน
ขับเครื่องบินไปทำงานนะอุ้ยเครื่องบินติดโต้แล้ว
ไปกำนันไปกำนันไปกำนัน ไปกำนัน ไปกำไปกำนัน
เลี้ยวเครื่องบินเลี้ยวหน่อยเลี้ยวไปทางแม่เร็วเจอ เครื่องบินเลี้ยวไปทางแม่หน่อยเร็วเนี่ยเลี้ยวทางนี้ทางนี้หน่อย อันนี้เร็วไปเร็ว มาเร็ว
คุณมินไปเลย คุณมิน
เครื่องบินไปทางนี้เครื่องบินไปทางนี้เร็ว เครื่องบินไปทางนี้เร็ว
ลงไปไป ไปไปไป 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 ไป ไปไป ไปไป ไป ไปไปไป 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 ไปไป ไปกับคนนี้เด้อไปกับคนนี้
อ่ะเร็วไปเครื่องบินไปเอาเครื่องบินไป มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดิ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  เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เฮ้ยเอาเครื่องบินขึ้นแล้ว
เร็ว เร็วเอาเร็วแม่ไปแล้วอ้าวงงเลย แม่ลากเครื่องบินไป มาเร็วเอาเครื่องบินนี่แม่เร็ว มาดิมาเอา มาเอาเร็ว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  มาทางนี้มาทางนี้
ไปกับคุณมินไป กับคุณมินไป กับกับกับคุณมิน
ขับเครื่องบินไปทางนี้ขับเครื่องบินไปทางนี้เร็วเร็วเร็ว
นู่นนี่อ้อ
นอนเลยเหรอ ฮะ
ตายเลย
ตายเลย
ไหน
หาย เป็นไงน่ะ ฮะโอ้ยหัวเลอะเลยมีแต่ดินเนี่ยมันน่ะ
ไหนเลย
ไหนดูหัวดิ
ไหน
หัวหยิกด้วยหัวยุ่งด้วยหัวเลอะด้วย
ไหนเลย
<laughs>
คุณซู
เออ ใครเรียกอะ เออใครเรียกเห็นเปล่า เห็นเปล่า ใครเรียก ขับเครื่องบินไปดูเร็ว ขับเครื่องบินไปดูเร็วใครเรียก ไปไปเร็วขับเครื่องบินไปดูเร็ว
ไปไหนนะ
ที่ไหนนะ อุ้ย
อยู่ไหนนะ ซื้ออยู่ไหนนะ ซื้ออยู่นี่เอง อะไรนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เอาไม่เอาเข้าปากไม่เอา เดี๋ยวก็โปะ
แย่งชิงช้อนเด็ก ไอ้โหแรงมากมันซื้อมันซื้อดึงแรงมากโอ้โห โอ้ยรุนแรง เด็ดพ่อแล้ว เอาแยกกัน ไปไป เออโอ้โหแรงเลยดึงแรงเออ เออเออดึงสิดึงสิดึงสิ เออ ตักเยลลี่ที่เท้าเลยตักเยลลี่ที่เท้า เออ ไม่เอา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  ทิ้งเออ ตายแล้วชนะแล้ว
อย่าเลย
กี่ครั้งที่บอก
ตอบแล้วนิ้ว เนี่ยตอบเลยเว้ย
กี่ครั้งที่บอก หัวใจไม่ให้รักเธอ
จ้าหนมมา
กี่ครั้งที่เบื่อ การเฝ้ารอเพียงเธอ แต่เธอกลับไม่รับรู้อะไรเลย รักเธอเท่าไรก็ไม่มีที่ฉัน
หาใน YouTube คนสอนใน YouTube เยอะเพราะว่าผมก็ดูจากใน YouTube
ก็ไม่รู้ว่าฉันจะฝืนหัวใจอยู่นานแค่ไหน อีกนานไหมที่เธอจะรัก อีกนานไหมที่เธอจะแค่ หรือฉันคง ยอมแพ้ตอนนี้เลยหรือเปล่า
รีวิว เบิร์ดตัวมันเริ่มเลยมือ มือ
ยังกับนายแบบ เอ็ม วี อ่ะ ยืนแม่ ทำเป็นงอนหรือเปล่า
ใส่เพลงเศร้าสักหน่อยเฮ้ยถ่ายรูปไหม ไปแล้วอยู่ เออ
ถึงก็ปีนเสาไฟแล้วน่ะ
เครียดจัด เครียดจัดปีนเสาไฟ
ไฟจะรั่วไหมน่ะ
ไม่แล้วครับ
ฮะ ไปเอามาเหอะ ปีนเสาไฟแล้วน่ะ
เอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเหรอ ใช่ไหม ไปเก็บลูกระเบิดพ่อพาไปเก็บไป
มาบัวมาสิมาบัว
ไปเดี๋ยว ตรงไหนลูกระเบิดอยู่ไหน
มา
นี่ไง
ตอนเด็กพี่เคยเล่นไหม
โอ้ พี่ซื้อดงลูกระเบิดมาทางนี้ดู
ไม่รู้
นี่อยู่นี่ไงลูกระเบิด นี่ นี่ลูกระเบิด ไหนลูกระเบิดสีอะไรสีดำ เราต้องเก็บสีดำๆลูก ไหนอ่ะ นี่ยังไม่สุกลูกระเบิดยังไม่สุกนี่พี่ซื้อเก็บ เก็บเลย โอเค นี่ด้วยอันนี้ด้วย
มีเฉพาะในทะเลหรือว่ามีทั่วไป
นี่พี่ก็ไม่แน่ใจกันเลย เคยเล่นตอนเด็กๆน่าจะไม่ทั่วไปนะครับ
เออ
ไปเร็วไปทำยังไงให้
สองอันเองเหรอ
สองอันพอพ่อเก็บไว้ให้แล้วนี่นี่อันนี้ด้วยพี่ซื้อนี่ลูกระเบิด เอาอีกป่ะ
เอาอีกไหม ใส่เป๋าไว้ใส่เป๋าไว้เป๋าพี่ซื้ออยู่ไหนใส่เป๋าไว้ เก็บไปทีเดียวเลย
อุ้ยระวังระเบิดใส่นะ
เบอร์ใส่คือบอกก็เด้งดึงอ่ะ
อ่ะ เอาไปไงต่อ
อ่ะใส่เป๋าเดี๋ยวใส่เป๋า
เอา อะไรหลุดไม่เดินนี่ เฮ้ย มันระเบิดตรงนี้แข็งแรงไป ใส่เปล่าไว้
มีอีกไหม
นี่นี่ ไปไปใส่น้ำเอาไปใส่น้ำระเบิดปุ๊บเลยไป เราต้องใส่น้ำลูกแช่น้ำ ใส่น้ำไว้ใส่น้ำไว้เดี๋ยว ทำให้เพื่อนๆดูหน่อย
ลองระเบิดใส่หน้าพี่เจอ
อ่าตรงนี้ไม่ระเบิดใส่น้ำไว้ นั่นแหละ ใส่น้ำไว้เนี่ย ระวังนะ
เอา
เอา
ไหม
ใส่ไว้ไงให้เพื่อนๆดูบ้างอุ้ยอุ้ย ระเบิดแล้วตะเกีย
อุ้ย
อุ้ย
มันจะจับ
กระเด็นหมดเลย เอาไม่ใช่ดิแบบเนี้ย
กลัวดิ
อุ้ยระเบิดจริงๆกันน่ะ ดูดิ
อ๋อโอ้ยโอ้ยไม่อยากให้ระเบิดเหรอ
หมดแล้ว
อืม
ระวังระเบิดแต่ไม่ตื่นแหละ
อืม ไม่มีน้ำมันจะแตกเหรอ
ไม่มีน้ำใจ
ไม่มีน้ำใส่
เอา รอให้พี่ซื้อรอ รอทีเดียวใส่ในถ้วยก็ได้
อืม
ใส่ในถ้วย
อันนี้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 ดู
ใส่ถ้วยใส่ไว้
อันนี้อันนี้
ซื้อซื้ออย่าอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับเดี๋ยวค่อยดูอย่าเพิ่งจับนะพี่ซื้ออย่าเพิ่งจับพี่ซื้ออย่าเพิ่งจับพี่ซื้อระวัง ระวังนะ
ระวังระเบิดนะระวังระเบิดนะ
ระวังระเบิดนะ
มามา
ถอยถอยได้อุ้ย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 
โอ้ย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  โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ใจหายไหม เอา แตกหมดแล้วมั้ง
อุ้ยอุ้ย
ดีเลย นี่ไงเจ๊
<laughs>
เอาอีก เอาอีก น้ำอีก
เนี่ยอีกอัน
เอาน้ำอีก
เอ้ย
เอาน้ำอีก
โดนพ่อไปเก็บอยู่ ระเบิดไหม
ถ้าเบิด
ระเบิดแรงไหม
ถ้าเบิดแดง
ระเบิดแรงกลัวไหม ไม่กลัว แค่นี้เองเนาะ ไปไหนอะ
ผมได้เลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วมีเยอะแล้วเนี่ยมันหมดแล้วพ่อไปเอามาแล้วนู่นน่ะ
มาแล้วริว
ไปดูตรงนี้มาดู
มาริว
ขอดูนะ ขอดูระเบิดแรงนะ อ๋ออย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ย
อุ้ย อุ้ย
อือ
อุ้ย
อืม เอาไหน เอา เอาอีก
อะไรอีกอะ
พอแล้ว
เอาอีก
ระเบิดแล้วน่ะ
เจ๊เอฟ
หมดแล้วระเบิดหมดแล้ว
เจ๊อีก
ลูกระเบิดหมดแล้ว
เดี๋ยวไปดู
หมดแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่ของเล่นหน้านะ
โอเค
อืม
บาย
ไปแล้วครับ